สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว LumixFriend ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับแอดมินเนี่ยมีฟังก์ชันดีๆนะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆลองเอาไปใช้งานกันนะครับ ฟังก์ชันที่แอดมินจะพูดถึงก็คือฟังก์ชัน High Resolution Mode นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ากล้อง Lumix S วัน เนี่ย ถ้าถ่าย one shot นะครับ หรือว่าถ่ายแบบปกติเนี่ยจะได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล นะครับ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกใช้งานฟังก์ชัน High Resolution Mode นะครับ จะถ่ายได้ถึง เก้าสิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ตัวไหนถ่ายได้บ้าง ก็จะมี Lumix เอส ห้า นะครับ เก้าสิบหก ล้านพิกเซลนะครับ Lumix เอ่อ เอส วัน เอส นะครับ ที่ได้ เก้าสิบหก ล้าน ส่วน เอส วัน อาร์ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ อ่ะ ทีนี้เราเข้ามาตั้งค่ากันนะครับ กดเข้าไปครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าฟังก์ชันนี้นะครับจะทำงานได้ดีนะครับ และมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่ออยู่บนขาตั้งกล้องนะครับ เพราะว่าตัวกล้องเองจะปิดการทำงานระบบกันสั่นนะครับ อ่ะ เริ่มจาก ฟังก์ชัน Simulate Record Normal Shot นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเรา on นะครับ เราจะได้ไฟล์ ยี่สิบสี่ ล้านปกติที่เป็น raw ไฟล์มาด้วยนะครับ แต่ถ้าเรา off นะครับ ก็จะได้แค่ เก้าสิบหก ล้านพิกเซลที่เป็น raw ไฟล์เท่านั้นนะครับ แอดมินขออนุญาต on เนาะ ส่วน Shutter Delay นะครับ Shutter Delay เนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งส่วนแปด วินาทีไปจนถึง สามสิบ วินาทีคือช้าสุดนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันในเรื่องของเวลาเรากดชัตเตอร์แรงๆนะครับ กล้องอาจจะสั่นได้นะครับ ส่วน Motion Blur นะครับ Motion Blur เนี่ยจะมีให้เลือกอยู่ สอง โหมดนะครับ คือโหมดหนึ่งนะครับ แล้วก็โหมดสอง โหมดหนึ่งเนี่ย เวลาเราถ่ายวัตถุนะครับ ถ่ายพวกสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆ แล้วมีวัตถุที่เคลื่อนไหว ตัวกล้องก็จะปล่อยให้เบลอหรือเคลื่อนไหวนะครับ ตามธรรมชาติไปนะครับ แต่ถ้าเป็นโหมดสองนะครับ โหมดสองเนี่ย ตัวกล้องจะพยายามนะครับ พยายามทำให้วัตถุที่เคลื่อนไหวเนี่ยนิ่งขึ้นนะครับ กดนะครับ แล้วจากนั้นเราก็กด start นะครับ แล้วเราก็กดชัตเตอร์นะฮะ กล้องก็จะถ่ายรัวๆเลยครับ แปด ภาพ แล้วก็ merge มาให้เรานะครับ เป็นภาพเดียวนะครับ อ่า ต้องบอกก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะถ่ายได้เฉพาะสถาปัตยกรรมอย่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะนำไปถ่ายพวกสินค้า ถ่ายพวกอาหารต่างๆนะครับ เพื่อที่จะครอปบางส่วนเอามาใช้งานได้นะครับ เมื่อเราถ่ายเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการยกเลิกนะครับ ให้เรากด Q เมนูนะครับ ก็จะเป็นการปิดฟังก์ชัน High Resolution Mode ไปนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้งานกล้อง Lumix ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ